ตอนนี้อยู่ที่ถนนพระสุเมรุนะก็เป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ที่ต่อจากที่เราปิวเมื่อเช้าวชิระ แล้วไปออกไปน้ำเจ้าพระยาที่ไหนนะ สะพานพุทธ นี่มาดูตรงนี้ว่าตรงนี้มันก็มีปัญหาน้ำท่วมเมื่อวานนะมีการก่อสร้างหลายจุดอยู่ก็มาไล่นะไล่เรื่องน้ำท่วมก็คงเอาออกไปทาง สะพานวันชาติตรงวัดบวรกับดึงออกมาตรงผ่านฟ้า ตรงเนี้ยนะตรงสะพานที่ผ่านฟ้าเพื่อลงที่คลองบางลำพูแต่จุดนี้เป็นจุดสำคัญเพราะเป็นจุดที่ม่วงใต้มาเจอกับส้มตะวันตกมันจะมีสองสายเลย ร่วมกัน ก็คิดว่าพร้อมแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ นี่ก็พร่องน้ำเตรียมรอรับเต็มที่ ฝั่งนี้ก็จะไปเชื่อมตรงป้อมที่อยู่ตรงบางลำพู
ป้อมพระสุเมรุครับ
ใช่พระวัดสุเมรุใช่ไหม
แล้วก็ด้านหลังภูเขาทองป้อมมหาการครับ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ดึงน้ำออกจากลาดดำเนินมา ก็เตรียมพร้อมครับอีกแป๊บเดียวนะผมว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเบาลงนะฝนแล้ววันนี้ก็มีงานสำคัญด้วยนะก็เดี๋ยวรีบเฝ้าระวังนะทุกหน่วยงานก็ช่วยกันนะ พร่องน้ำแล้วก็เตรียมเครื่องสูบน้ำให้เต็มที่กลับไปแล้วครับเดี๋ยวไปตรวจงานต่อโอเคนะ